ทุกปีอะไอ้ช่อแบบนี้นะจะไม่ติดลูกหรอกเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกช่อดอกพลาสติกเนี่ย ปีนี้โอ้โหโอ
อืมเป็นพว้งเลยเนาะ
เป็นพวงเลยอะ
เห็นแล้วชื่นใจเลย
เนี่ยนะคุณพี่ฉีดแมกมาลาวา
นั่นแหละ
โอ้
ผมว่าผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงผมก็มาดูเองก็แล้วกัน
นี่น่าถึงบอกว่าบอกผมให้มาดูเอง
ก็มาดูเองก็แล้วกัน หลายปีนะผมไม่เคยเจอนะไอ้เป็นพวงอย่างนี้อะแล้วลูกแท้ทั้งนั้นนะนี่ผมรูดออกหมดแล้วนะนี่
เหรอ อ๋อ
ไอ้กระทงกระเทยนี่ผมดูดออกผมรูดแม้กระทั่งลูกแท้ด้วยซ้ำไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไอ้คันจะยอไปเดี๋ยวไอ้ยอกันไม่เห็นของจริงเนี่ยมาดูของจริงเลยนี่มา
ต้องพิสูจน์ด้วยตานะ ถึงจะเชื่อ
อ้าวมาไปดูด้วยตาเลยนี่
ครับ
เนี่ยมีแต่เม็ดแท้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยลูกแท้จนกระทั่งปลาย
นี่หน้าอกตรงกลาง ปลาย
ช่ออ้าวผมว่าเอ้ไอ้ยาตัวนี้มัน พอเห็นดอกเห็นอะไรไปใช้ไปแล้วเนี่ย
ตัว
ดูดอกอย่างนี้ มันก็เป็นปลื้มนะไอ้เจ้าของสวนเห็น
ใช่
ผลผลิตแบบนี้เนี่ย
มันได้ยิ้มอ่ะ
ครับ แล้วมันชอบใจตรงที่ว่า มันเป็นหลายรุ่นนะมันติดดีทุกรุ่นนะถ้าคนกล้าลองอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะพูดแบบลักษณะแบบเดียวกับผมนี่แหละ
ใช่
เห็นดอกเยอะๆอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันวัยรุ่น โอ้โหไอ้คนเป็นเจ้าของสวนน่ะ
ยิ้มได้เลยนะ
คนเป็นเจ้าของสวนเนี่ยเห็นดอกอย่างนี้เห็นอย่างนี้นะ
ครับ
มันก็มันก็เราก็สบายใจแหละคุณ
ชื่นใจเลยเนาะ
อ่าดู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 
แล้วดอกก็สะอาดนะ
ทุกคนเลยนะถ้าว่าทำได้แบบแบบแบบทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ครับ
สบายใจเลย ดอกยังไม่ทันแห้งยังไม่ทันโรยเลยนี่เห็นไหม
ครับครับ
มันขึ้นเม็ดแล้วอ่ะ
อืมเม็ดตุ่มๆเล็ก
อืม
ๆ ออกมา
อ่ามันขึ้นเม็ดแล้วอ่ะ
คือมันจะติดเป็นลูกใช่ไหมครับต่อไป
ใช่นี่อย่างนี้ดูออกเลยเนี่ย มันแยกแยะให้เสร็จเลยนี่
เหรอ
อืม
ลูกแท้ลูกเทียมอ่าสังเกตดูนะเทการแดงๆลูกแท้
ครับ
อ๋อ
ถ้าก้าน
การขาว
ขาวๆเนี่ย อันนี้อันนี้ลูกเทียมแล้วแกะนั่นงอกง่ายกว่ากันด้วยเนี่ยมันมัน
ๆอ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมทำเบาๆเนี่ยมันก็หลุดออกมาแล้ว
ได้ความรู้ใหม่เลยนี้
อ่า โอ้ถ้าลูกแท้นี่เหนียว
ครับ
อืม
มันดีอย่างว่าไอ้ไอ้การที่ใช้ไอ้ไอ้ไอ้พวกพวกนี้น่ะ
ใช้แมกมาลาวาด้วยนะ
มันมันถ้าว่าลูกสมบูรณ์เนี่ย มันจะมันขั้วมันจะเหนียว
ครับ
อืม
ถ้าเราใช้บ่อยๆ มันขั้วเหนียว
ครับ
มันไม่ค่อยหลุดร่วง ถ้าถ้าเราไม่ใช้ยาเลย มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ มันก็
คล้ายๆเป็นไปตามเวรตามกรรม
ผลผลิตมันไม่ได้เต็มที่เนาะ
ใช่
อย่างที่เราต้องการ
แล้วนู่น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 ต้น
โอ
อ๋อต้นนู่นน่ะ
นี้
้
นี่
สุดยอดเลยต้นนี้
เนี่ยห้าสิบกว่าลูก
ต้นเล็กๆนี่นะ
อืม
นี่แหละ มองดูนี่แหละที่ผมห่อเองเลยนี่ คิดดูนี่ห้าสิบกว่าลูกมันเนี่ยยังมีเหลืออีก
ต้องมาห่ออีกรอบแล้วนี่
เท่าไหร่นี่ ผมว่า โอ้ยไอ้ตัวนี้เสมอกันเปรียบเลยเนี่ย
เออ เข้ากันเลยนะ
จะว่า จะว่าจะว่ายาไม่ดีแล้วก็ไม่ใช่แกล้งยอต่อหน้าหรอกดีแล้วก็ว่าดีแล้วบำรุงไม่ดีนะไอ้ชอบแบบนี้ไม่ติดหรอกเนี่ย
เออเพราะมันไอ้ไอ้
อืมครับ
เนี่ยไม่ติดหรอกเนี่ย
ไหม้แล้วเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
เสียเลย
เออมันจะเป็นอย่างนี้แหละนี่นี่ปีนี้โอ้โหติดเยอะ
ตอนฉีดแมกมากับลาวานี้ใช้อะไรผสมไปบ้างยาฆ่าแมลงมีใส่ไหมฮะ
เนี่ย ไม่ค่อยใส่นะ
ไม่ค่อยใส่แล้วฮะ
คือว่ายาฆ่าแมลงใช้บ่อยๆ ไม่ดีต้องดูตามสภาพความเป็นจริงว่า
ครับ
มันมีแมลงอะไรมาเข้ามามั่ง
ไม่ค่อยมีนะเห็นเนี่ย
ถ้ามันมีก็ใช้ ถ้าไม่มีก็คืออย่าไปใช้
ครับอืม
อืม
เพราะว่าแมลงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีประโยชน์ทั้งหมดนะ
ครับ
มันมีโทษก็มี ไอ้แมลงมีประโยชน์ก็เยอะ หลายหลายปี
ครับ
ผมไม่เคยเจอแบบนี้
เจอแบบนี้เป็นไงแบบนี้
มันติดลูกแท้เยอะ เยอะจริงๆ
เออ
โอ้โหก็ดูว่าเป็นพวงเลย ลองเดินดู
เดิน ครับไปเดินดู
เดินดูเข้าไปข้างในเดินดู แล้วมันมันจะเห็นแล้วมันจะชื่นใจ
พี่น่าบอกผมว่ารีบมาเลยรีบมาเลย โอ้ แต่ดอกนะ
โอ้
ทุกต้นเลยกำลังช่วงออกดอกเนี่ย
เนี่ย อันนี้ลูกแท้ทั้งนั้นนะนี่ เนี่ย ดูดิ โอ้
โอ้ยห้อยระยงระยางเลย
โอ้
สวยงามมากครับ
ถึงบอกว่าถ้า ถ้าไม่ใช่ ผมก็ถึงบอกว่า เออ มาดูเถอะ
ว่าฉีดผ่าดอกได้ไหมแมกมาลาวาเนี่ย
ได้ ได้
อันนี้ก็เป็นดอกก็ฉีดอยู่เนาะ
ก็ถ้าฉีดพาดองน่ะอย่าพยายามหลบไอ้ไอ้ยาพวกยาฆ่าแมลง ไม่จำเป็นคืออย่าใช้
อืมใช่ ใช่ใช่แน่นอนครับผม
อ่า
คุณพี่ดูแลเกี่ยวกับสวนมะม่วงมากี่ปีแล้วครับ ดูเชี่ยวชาญเรื่องทั้งมะม่วงทั้งแมลง
โอ้ สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
โอ้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ประมาณสามสิบห้าปี
อันนี้ปลูกสี่คูณสี่
ครับ
ครับ
ติดทั้งลูก ติดทั้งดอกนะซอยนี่นี่
ต้นเล็กๆเลยนะดูเลย
เออ
ดูเลยถ้าว่า ถ้าว่าไม่งั้นนะมันมันเลี้ยงไม่ได้หรอก อันนี้ต้องเกี่ยวกับยาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกี่ยวกับแมกมาลาวาแน่นอน
อ่า อันนี้เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่งั้นมันมันจะไม่ติดขณะอย่างอันนี้
เออ
อันนี้นี่ดูดิในรอบหลาย ๆ ปี ไม่เคยเจอมะม่วงดกอย่างนี้อะเนี่ยว่าเดินมันมันมันพาให้เรามันมีมีพลังไง
นี่ในรอบหลายปีเลย
อ่าในรอบหลายปีเลยผมว่า
ใช้ปีแรกก็ถูกใจเลยว่างั้นฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
โอ้ยผมเห็นลูกแล้ว โอ้ยไม่สมต้นเลย
ไม่สมต้นเลยใช่ไหม
ลูกมันลูกมันเยอะกว่าต้นไง
เออผมว่าโอ้มาดูเองกันแล้วกัน ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันน่ะ
ลูกมันเยอะกว่าต้น
เออคันพูดไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ไม่น่าเชื่อเนาะ
เออ
ผมมาดูเองกันแล้วกัน หลายปีนะผมไม่เคยเจอนะไอ้เป็นพวงอย่างนี้อะแล้วลูกแท้ทั้งนั้นนะนี่ผมรูดออกหมดแล้วนะนี่ไอ้กระทงกระเทยนี่ผมดูดออกผมรูดแม้กระทั่งลูกแท้ด้วยซ้ำไปเนี่ยว่าโอ้ยาเนี่ยก็มีส่วน
เหรอ อ๋อ
ครั้งแรกผมก็คิดว่าเป็นกาอากาศ
ที่ติดดอกสวยๆอย่างนี้ฮะ ใช้ ใช้อะไรบ้างฮะในการฉีด
ใช้ไอ้ไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยผมใช้สองร้อยที่แนะนำมานั่นแหละ แล้วก็ลาวาเนี่ยผมใช้ห้าร้อยตัวแมกมาใช้ตลอดนะ
ครับ
สองร้อยเนี่ยใช้น้ำกี่ลิตรครับหนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรพันลิตร
โอ้ก็ถือว่าใช้น้อยมากนะ
ก็เขาให้ใช้แค่นั้นน่ะ
โอ้แค่นั้นก็เห็นผลเลยใช่ไหมฮะ
คู่มือเขามีคู่มือนี่
ใช่ใช่
เขามีบอกอยู่
ครับ โอ้ครับ
แค่ผมเข้าใจว่าใช้มาก ผมว่าเอ้าอันนี้มันใช้น้อยเนี่ย ก็นี่ไงห้าถึงสิบซีซี
ครับ
น้อยก็คุ้มเลยเนาะ
นั่นเนี่ย
คุ้มด้วย
ห้าถึงสิบซีซี
ใช้แล้วเห็นผลอย่างนี้เลย
มันเป็นสารเสริมปฏิกิริยา
และไอ้ตัวนี้ล่ะไอ้ตัวปุ๋ยนี่ใช้ยังไง
อันนี้ห้าร้อยต่อน้ำพันลิตร
ห้า ครับ
แคลเซียมโบรอนเนี่ยผมก็ใช้ประจำอยู่แล้วตัวไอ้ตัวนี้มันเข้มข้น
อยู่อยู่ใน
ตัวนี้เข้มข้น ผมก็ว่าโอ้เห็นม่วงแล้วก็มันมันประกอบกันหลายอย่างต้นมันกำลังดี
ขอบคุณเป็นทางการนะครับขอบคุณมาก
อ่า
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วที่ไป
พี่สวนอะไรนะชื่อสวน
สวนรังสรรค์
สวนพี่รังสรรค์เนาะ
อ่าไอ้อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ่าจังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาเนาะ
อ่าต้องขอบคุณแมกมาลาวานะที่มาช่วยชาวสวน เนี่ยใช้แล้วเนี่ย
ครับผม
มาพิสูจน์ของจริงให้เห็นแบบนี้แหละ เนี่ย มันไม่เป็นแบบนี้ทั้งหมดแต่ว่าก็ใกล้เคียง
ครับ
เกือบทุกต้น